สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเราเริ่มต้นพูดถึงเรื่องความเป็นมาของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรครับ ว่าเส้นทางของมันตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เค้ารางเลยเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไร ซึ่งท่านก็จะเห็นว่ามันเกิดจากไดนามิกของคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยแหละครับ ในยุคเริ่มต้นคนทำธุรกิจก็คาดหวังว่าอยากจะได้ประโยชน์สูงสุดจากเงินที่เขาจ่ายในการจ้างคนเข้ามา แต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าอันนี้คือคนมีหัวจิตหัวใจ การทำงานกับคนก็ต้องเข้าใจเรื่องแรงจูงใจ ต้องเข้าใจเรื่องจิตวิทยา ต้องเข้าใจว่าเวลาคนมาอยู่ร่วมกันมันมีพลวัตอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วถ้าเราบริหารจัดการได้ดีมีวิธีการที่ถูกต้องเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนต่างๆอย่างยั่งยืนมากกว่า ที่จะไปรีดไปเค้นหรือไปมองเขาเป็นแค่ฟันเฟืองเป็นจักรกลขององค์กรเท่านั้นเอง ผมพูดถึงเรื่องราวตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนมาถึงประมาณยุค เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเริ่มมี core values และเริ่มเอาเรื่องของ core values ไปสร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็เอาไปสะท้อนถึงความเป็น branding ขององค์กรด้วย แต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ยังอยู่ในวงขององค์กรไม่กี่องค์กรเท่านั้นนะฮะ ก็มีเฉพาะแค่เป็นองค์กรใหญ่ๆ หรือองค์กรที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้จริงๆ ยังไม่ได้แพร่หลายถึงระดับที่ไปทั่วโลก หรือยังมาไม่ถึงประเทศไทยมาถึงบ้านเรา ขนาดนั้น จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า In Search of Excellence เขียนโดย ทอม ปีเตอร์ส แล้วก็โรเบิร์ต วอเตอร์แมนนะฮะ สองคนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของ McKinsey นะฮะ เขาก็มีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษากับองค์กรมากมาย แล้วก็ทำงานกับข้อมูล ทำงานกับงานวิจัยเยอะ เพราะมันเป็น part หนึ่งของการทำงานเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ management ให้กับองค์กรชั้นนำทั่วโลก หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พูดถึงองค์กรที่ประสบความสำเร็จ ที่ได้ชื่อว่า excellence เลยนะฮะ แล้วเขาไปสกัดว่าองค์กรต่างๆพวกนี้เนี่ยเขามีอะไรร่วมกันบ้าง ซึ่งเขาพบว่ามันมีอยู่แปด และใน แปด ข้อ แปด ประการเนี่ยนะครับ มันกำลังบอกถึงว่าเขามีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง เขามีตัวตนที่ชัดเจน เขามีความตั้งใจที่จะสร้างตัวตน แล้วก็มุ่งมั่น ที่จะเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นในองค์กรจริงๆนะครับคำว่า core values คำว่า vision mission มันถูกพูดถึงไปทั่วโลกเลยครับ หลังจากที่หนังสือเล่มนี้ขายดิบขายดี เป็น bestseller สุดๆเลยนะครับในยุคสมัยนั้น องค์กรชั้นนำของโลกเอาคอนเซปต์เอารายละเอียดของหนังสือเล่มนี้หรือไม่ก็จ้างทีมที่ปรึกษาทีมนี้นะไปช่วยในการที่ทำให้องค์กรตัวเองเนี่ยเป็น excellence ผู้บริหารชั้นนำทั่วโลกเจ้าของธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ตามเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญกับมัน องค์กรก็เริ่มมี core value มี vision mission purpose ต่างๆอยู่ตามฝาผนังองค์กรเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดมาจากยุคนี้แหละครับ แล้วประกอบกับช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเกิด movement ที่เรียกว่า globalization เกิดขึ้น แนวคิดการทำแบบนี้มันก็เลยแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว หลายๆองค์กรเนี่ยไม่ใช่แค่เอา core value ของตัวเองเนี่ยไปสื่อสาร หรือผู้บริหารมาเป็นแบบอย่างแต่เพียงเดียวนะครับ เขามีการปรับกระบวนการทำงานโครงสร้างองค์กรต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องสอดรับกับวัฒนธรรมองค์กรด้วย เหมือนมองเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็น operating system ขององค์กรเลย ซึ่งหลายๆองค์กรก็ประสบความสำเร็จนะครับจากเรื่องนี้ โดยเฉพาะองค์กรที่ผู้บริหารเอาจริงเอาจังนั่นเอง แต่ก็ยังมีหลายๆองค์กรครับที่มีสิ่งเหล่านี้เป็นแค่อะไรที่อยู่บนฝาผนังเท่านั้นเองนะ ซึ่งกระบวนการสร้างวัฒนธรรมองค์กรในรูปแบบคล้ายๆกันแบบนี้ก็ต่อเนื่องกันมาจนถึงยุค เก้าสิบ จนกระทั่งโลกมีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยเกิดธุรกิจหรือการบุกเบิกธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่อง tech อย่างแพร่หลายในโลกใบนี้ บริษัทอย่าง Google Amazon ขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรตัวเองอย่างจริงจัง ในยุค Digital Age นี้นะครับ ใช้ Innovation เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อน นี่การที่องค์กรจะมี Innovation ได้ก็ต้องมีการทำงานสอดประสานกันมี collaboration เกิดขึ้นคำพวกนี้ก็เกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการเลียนแบบกันละ เรื่องการโปร่งใสในองค์กร เพื่อจะทำงานต่างๆได้เร็วขึ้น การแชร์ข้อมูลกัน เพราะว่าเทคโนโลยีมันพร้อมด้วย แล้วก็พบว่าการแชร์ข้อมูลกันเนี่ยมันทำให้องค์กร move ได้เร็ว ตอบสนองลูกค้าได้เร็ว คอนเซปต์เรื่องการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางต่างๆ มันก็เติบโตขึ้นด้วยครับ เพราะว่าธุรกิจของบริษัทพวกนี้พวก tech company อย่างเงี้ย การชนะใจลูกค้า การทำให้ลูกค้าติดใจ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดอะไรของตัวเองมาใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ วัฒนธรรมองค์กรในการที่จะส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยทดลองหรือว่ากล้าเสี่ยงหรือมองเรื่องการล้มเหลวเป็นเรื่องปกติของการทำงานเนี่ยเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นในยุคหลังจากปี สองพัน เป็นต้นมาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นบริษัท tech พวกนี้แหละครับ ก็เป็นกลุ่มที่ influence แนวทางการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบใหม่ๆ พอสมควร รวมไปถึงเรื่องการส่งเสริมให้คนในองค์กรเนี่ยมีวิธีคิดแบบ entrepreneur ต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ จนมาถึงในยุคประมาณสักหลังปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ย generation มันก็มีการผลัดเปลี่ยน อย่างมีนัยสำคัญจาก X ไปสู่ Y คนรุ่นใหม่ให้ค่ากับเรื่องของ well-being ของตัวเอง เรื่องของ work life balance เรื่องของการมีส่วนร่วมต่างๆ buzzword ต่างๆ พวกนี้มันก็เกิดขึ้น work life balance work life integration diversity equity and inclusion หรือพวก flexible work gig economy พวกนี้ครับ อันนี้ครับคือกระแสหลักๆเลยของในยุคหลังจากปี สองพันสิบ เป็นต้นมา ที่มีผลในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กร จนกระทั่งมาถึงปี สองพันยี่สิบ ครับ เกิดอะไรขึ้น ทุกๆท่านก็คงจะทราบดีโควิด สิบเก้า ครับ โควิด สิบเก้า ก็เป็นตัวแปรสำคัญอีก เพราะว่าเข้าออฟฟิศกันไม่ได้ เกิดคำว่า remote work เกิดขึ้น เกิด new normal เกิดขึ้นว่า อ้าว คนก็สามารถจะ collaborate กันได้ สามารถทำงานร่วมกันได้ สามารถสื่อสารกันแบบไม่ต่างจากการเห็นหน้าเห็นตากันเท่าไหร่นักได้ ผ่านการทำงานแบบรีโมท เพราะว่าองค์กรถูกบังคับให้ต้องอยู่ในสภาพนั้นนะเป็นเวลาหลายๆเดือนหรืออาจจะเป็นปีเลยด้วยซ้ำไป มันก็เกิดความคุ้นชินเกิดขึ้น นานพอจนพบว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในโลกยุคใหม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรมันก็ถูกปรับตัว ความเอาจริงเอาจังในเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรก็มีมากขึ้นด้วยครับ เพราะว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่คนอยู่ห่างกันเนี่ยมันพบชัดเจนเลยครับว่าองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยหรือองค์กรที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังในเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนักเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่อง engagement จะเสียคนเก่งๆไปเยอะ จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของ Great Resignation เนี่ยมากกว่าองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงครับอันกระแสเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรมันก็มีมากขึ้น ผสมผสานกับเรื่อง Remote Work ผสมผสานกับเรื่องของ Hybrid Workplace เข้าไป ก็เกิดเป็นเวฟใหม่ๆ และแน่นอนครับมันคงไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรมันก็ยังต้องขับเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆ องค์กรเริ่มพบว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเป็น Soft Power เป็นกลไกสำคัญที่ผู้บริหารสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ ไม่ใช่คำพูดที่สวยหรู ไม่ใช่แค่สิ่งที่จะมีเพื่อที่จะไปบอกคนอื่นๆว่าเรามีแค่นั้นเอง แต่เราใช้ประโยชน์จากมันได้ ใช้ในการส่งเสริมธุรกิจได้ครับ และนี่ก็เป็นประวัตินะครับ โดยย่อนะครับ ใช้เวลา สอง อี พี เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมา จนถึงวิวัฒนาการของมันมาถึงวันนี้ครับ ท่านก็จะเห็นที่มาที่ไปของมัน แล้วก็เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าการสร้างองค์กรเขาทำไปทำไม มันช่วยยังไงบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ